เดี๋ยวเราจะเก่งกว่าเว้ย
เราเก่งกว่าเลยเรายังเล่นตัวมะเร็งอยู่เลยนะ
นี่80 คิววะโถ คนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหรือเปล่าได้หรือว่าจีน
อ้าวได้กูคิวกลายเป็น leader แล้วหมาไอ้สัตว์
ไป เอาซิงหน่อยเอาซิง
เอ้ยเพื่อนล่องหนวะเพื่อนแยกร่างวะเพื่อน
โอเค
แยกร่างไปอีกอันหนึ่งแล้วอะ
หลอกล่อเขาเรียกว่าหลอกล่อ
ไม่แยกเหรอเพื่อนเอ้ยลงที่เดียวกันเฉยเลยอีกแม่งไม่เข้าสักคน
ลงที่เดียวกันทำไม กูก็กะจะเอาบ้านหลังนี้แม่งก็เสือกลงที่เดียวกัน what the fuck
บ้านมันใหญ่ดีว่ะเว้ย
อืม
ไม่ได้ใช้ เนี่ยเวลากูเล่นกับคนอื่นคนแปลกหน้าเนี่ยกูก็ชอบโชว์ฝีมือแล้วก็ได้ที่หนึ่งโอ้
อืม
ไม่หนุกเลย
แหม แหมเหี้ยมือปืนกรอกปากแม่ง
<laughs> ไม่รุนแรงไง
เห็นไหมมึงได้ยินไหมโชว์ออฟอะไรเงี้ย
ไม่ได้ยินนะ นี่กูกล่าวว่าลงคนที่เยอะที่สุดแล้วนะ
เห็นเจ้
ไม่มีใครเลย
แม่งไม่มีใครอยู่เลยฮะ ว่างเปล่า ไปไหนกันหมด แม่งนำหน้าคนแรกเลยไม่รอกูเลยสัตว์เลย อุ้ยเหี้ย วิธีกระสุนลอยมานี่เลย ว้าไปแล้วเหรอ
โอ้มึงคิดว่ามึงจะถึงเหรอ
ปกติมันถึง
<laughs> มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น
ไกลเว้ยเชื่อ
นะมันยิงกันอยู่เลยเนี่ยฆ่าแม่งให้หมดเลย
เออ รอเรามือสามมือที่สาม มีตัวล้มใกล้ล้มหนึ่งมีตัวใกล้ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง
ตัวนึงอะ
ตัวดึงอยู่ งเลย ล้มหมดแล้ว อ๋อเหี้ยแม่งโง่บินตกข้างล่าง
เอา เอา รู้ว่าเขาโง่ได้ไง ไปช่วยเพื่อนเร็วไอ้เหี้ย เฮ้ยมีมือที่สี่
มือที่สี่ มีคนเข้าร่วม โครงการ โครงการนี้ไม่รับใครแล้วครับกดออก
เฮ้ยใครใคร
มีคนเหรอ ไม่เตี๋ยวข้างหน้ากูจริงๆเลย
โอเคเราเป็นคนโดนลมละ บ้านสแกนดิ
โอ้ยชิต สแกนไปแล้วไง ไอ้เหี้ยสไนเลเซอร์ยิงกูทีเดียวหมดหลอดเลยฮะเกาะกูเลย
แสดงว่าโดนทุกดอกเลยเหี้ย
ถอยดีกว่า
ถอยถอย
ออกนี่เฉย
ไปเลยไหม
เอาแม่งเลยไหม
เอาแม่งเลย
เอาแม่งเลย หนึ่งตัว หนึ่งตัวไอ้สัตว์
โอ้แย่หนึ่งตัว หน่อยดิหน่อยดิ
สวยพี่สวย เฮ้ย ข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
ใช่ ชาร์จก่ออยู่คุ้มกันด้วย ยิงกดก็ได้ มา สแกนไม่มีสเต็กพลาด อยู่ไหนวะ
อันนี้อยู่ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ยได้ยินเสียง ไม่เจอ ทำไมไม่เจอวะ
ก็เพราะว่ามันไม่เจอยังไงล่ะ เอาวงเถอะ มันน่าจะวิ่งไปทางวงว่ะเชื่อกู ใครวะ เดี๋ยวกูคิดเอง
มันคิดเป็นจริงหรือเปล่า
ยิงไปนิดเดียวเองกูอะไม่เฮ้ย
ฆ่าไป3คิวแล้วช่วยเพื่อน1
ฆ่าไป2ไปเพื่อน0 damage 300
damage 406
กว่า ไอ้ไม่ได้ยิงเลย
ตอนนี้กูโชว์เซียนิดหนึ่ง
เฮ้ย
สไลด์ยิงเลยครับบอกเลยกลัวไอ้สัส
โอ้แย่หนึ่งตัว <laughs> เท่
เท่ผ่านอะไรเหี้ยอะไรแกยิงถ่ายด้วยเนี่ยหล่อเท่
หล่อเท่
นักแอปถ่าย มีฉากเด็ดเราไว้ลงคลิปหมดแล้วนะ
ไฮไลท์ไอ้เหี้ย montage
อะไร
จะไปทางนี้จริงเหรอ
อยากเจอคนก็ต้องไป
เล่นขอบวงเหรอ
อยากเจอคนก็ต้องลำบากเว้ย ลำบากตรงไหนเจอคนตรงนั้น อากาศเกมแม่ง
ไอ้มีใครอยู่ไหม ตรงนี้มีของเยอะแปลกๆวะ
มันแปลกๆนะ
เย้ยเย้ยเย้ย
ข้างหลังมีเหรอ มันเห็นลูกกระสุน
มันยิงกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงโดน โดนไอ้สัตว์
โดนล้อมไอ้เหี้ยโดนล้อมโดนล้อม
ชิบหายแล้ว
กูเลยเกลียดการโดนล้อมในเกมนี้จริงๆเลย
โอ้ย ล้มหนึ่ง อีกสอง
โอ้ยตีหลังมา
โอ้ข้างหลัง
กูว่าแล้วโดนลมยิงอะเอือ
มือที่สามมาเสือก